แกงหลงฟัง แกงหลงฟัง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มา
นั่งอยู่นี่เด้อเดี๋ยวพ่อไปเปิดน้ำเด้อ
กิน มากิน ตำตีน หลังจากเฮ็ดเวียกแล้ว เพียก็อยากกินอีหยังที่มัน ส่วงๆ มาพี่น้อง ผักพายหน่อย ผักพายผักพายได้ยินบ่บุพี่น้องจ๋า มากินนำกัน อืม ตีนอวบๆตีนใหญ่ๆ เพชรต้มไว้แต่มื้อเช้า อืม อืม เนี่ย แซ่บ สะใจ ผักกระถินน้อยพี่น้อง ผักกระถินน้อย กินกับหยังกะแซ่บ กินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อย กับ ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง กินกับหยังก็เข้ากัน บ่ทันได้ส่งให้ เลขพัสดุให้ลูกค้า อืม ต้มตีนบ่ต้องต้มเปื่อยหลายจ้ะ พอให้ได้แค่ มื้อนี้เพชรใส่หมูยออ่ะ หมูยอผสมพริกไทยดำ ครับ หอมกลิ่นพริกไทย กินกับซุปหน่อไม้ส้มก็แซ่บนี่พี่น้อง ผักพายหน่อย
นั่งเล่นอยู่หันละ
ตีน
เดี๋ยวพอล่าง ฮะ นั่งต่อ เออ นั่งต่อ
ตำตีนต้องเผ็ดๆ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะพี่น้อง แต่เห็นอ่ะ อิหยังนะ บัว แค่ว่าสิซื้อมาตำอยู่มื้อเช้า แม่ยังตำบ่เป็น บัวแดงนะพี่น้อง ห้างเขาก็เอาไปแกง อืม อืมแซ่บคัก
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย นั่น เจ็บบ่
แกงบัว แกงกะทิสายบัวนะพี่น้องเนาะ แกงใส่ปลาทูโอเค เออตีนมื้อนี้มีแต่ตีนใหญ่ๆอวบๆ อืม แซ่บ
แซ่บบ่
ตีนใหญ่ๆแซ่บตีนใหญ่ๆตีนใหญ่ๆเลยเนี่ย
ฮะ คือบ่กิน
กินอยู่เลย
อืมพี่น้องสวัสดีนะครับข้านี่นี่อาบน้ำ
เปียพอดี บ่เปียหลาย เปียปะ
เจอเขาดิ อย่า อย่าทำเป็นหัว เออ
เราแล้วค่ะ คันผู้ใดมักแท้เนี่ย รวมกันได้ ต่างคนต่างแทะเนาะ แซ่บมาก
โอ้ยท่าเหลียวมึงลูกพี่น้อง
คือบ่เอาเพิ่นมาพี่ เอามาซื้อพี่จังแนมเห็น มื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เล่นน้ำอยู่ เพิ่นฮ้องนำพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นไปส่งของ
เก็บบอลใส่เก็บบอลฮะ หนู เก็บบอลใส่เร็ว เก็บบอลใส่เร็วลูกเร็ว
อืม ผักพายหน่อยนี่เป็นอิหยังที่แซ่บ มันเป็นเฟื่อนๆเป็น บอกบ่ถูกว่ะ
เอ้าจ้ะเต้นเต้น น้ำมาพี่ปะ นั่งลง
พี่น้องว่า
นั่งลง
เพบ่ค่อยกินผักแม่นเพบ่ค่อยกินผัก
นั่งลง นั่งลง นั่งลงรถรถมันสีแดง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เพสิกินผักอันใดแต่ที่ที่เพมักนะพี่น้อง
ว้า วว้าว ว้าวไปหยิบบอลไปหยิบลูกบอลมาใส่
เพสิกินแต่ผักอันไหนที่แท้ เนาะ
ไปหยิบลูกบอลมาใส่แล้วลูก
ครับ หน่อไม้
เอานี่นี่มา ไก่ตาแล้ว
หน่ออัวๆเลย
อุ้ยตามเสียบ
มื้อนั้นตาหน่อยกินจนเบิดเลยเด้อพี่น้อง
อืม ขอโทษขออภัยนะค่าแนมลูก
เทิงลุกเทิงนี่ติ
อืม ยากเด้อ
เมียบ่ลุก ผัวลุกอยู่ตุดผู้เดียว
เพิ่งตะหน่อยล่างบ้านพร้อม
เราสูบน้ำของน้ำ
น้ำเขาบ้าน เพราะว่าเคลียร์งานจบแล้ว
เฮ็ดเอาน้ำไว้ถ้าอาบยามมื้อแลงแหมพี่น้อง
ไปซื้อสายยาง เขานี่เลย ต่อสามทางเลยยังบริลาน ฮะ เนี่ย
อุ้ยตกใจเบิด
อย่าขึ้นกระมัง
สิบนิ้วเลย
เอาเอา มา shower เดี๋ยวพ่อเปิด shower ให้น้ำพุนะ
เปิดค่อยๆ
ทางไหน
ขอโทษที่กินบ่สุภาพเด้อพี่น้อง มันแซ่บ
ว้าว อ่ะ อ่ะ อ่ะเล่น เล่นเลย เออเอาใส่กระมังนั่นแหละ โอ้ย ลูกหน้าลูกหลังอยู่
อืม
บ่แม่นบ่เตรียมพร้อมเด้อ แต่หน่อยให้ให้แพ่ว่ากินก่อนนะ
แค่บ่ได้เตรียมหยังให้เรา
มันก็เลย ทั้งลูกเล่นน้ำ โอ้ย ไม่มันดัง มันก็เลยอ่อนๆนิดนึง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแค่
ว่าสิพาเนเน่ขี่รถไฟฟ้าเล่นแถวนี้ รถไฟฟ้าผัดบ่ได้ชาร์จแบต
เข้าไปเลยน้ำเยอะ ข้ามคำ ให้มีหมู ให้มีหมูมีปากมันเรา ใหญ่โรงเรียนแม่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 ก็บ่อยากเป็นเด้อ บ่อยากหยอก ใช่ครับน้ำยาน้ำนั่น โอ้ย ไปพริกแกงเม็ด
สิบห้า สิบห้าสิบหกเม็ด
หึ
สิบห้าสิบหกเม็ด
พลาด
ไม่ซ้ำ
สามสิบเอ็ดเม็ดผมนั่นน่ะ สิบห้ากับสิบหกเนาะ สามสิบเอ็ดเม็ดผมจ้ะ
ใส่หลายเถอะติ
อืม
เม็ดซ้ำนี่ เพื่อหยังที่กินพริกได้หลาย
ตามตีนะ
แซ่บบ่
อืมครับ ตำทุกอย่างมาแซ่บทุกอย่างเนาะ
แต่ว่าตำบักหุ่งข่อยคือตำบ่แซ่บว่ะ
อืม
ตำบักหุ่งเป็นหยังข่อยคือตำบ่แซ่บ
อันนี้มันคล้ายๆยำ
บ่
อืม
อืม
มันว่างก็ได้นะ ตีนไก่มันแคะแล้วมันมัน ม้วนออกม้วนออก ม้วนออก เออม้วนปากออกเอ
โอ้ยเผ็ด
อย่าหยิบ ย่าเอาปลาบ่ครบให้ซะบ่
อืม โทรหาเลาเลาบ่รับ
ก็ก็บ่ฮู้แล้วก็หยิบมาเลยแหล้ว ก็ไปมองเด้อ
ลูกค้าเจ้าหนึ่งข้อยเลยบ่ได้ส่งซ้ำ
อืม
ส่งให้มื้ออื่น
พ่อสิ พ่อสิแพ็คใส่ของเอา
ปลาขาดโลหนึ่ง มื้ออื่นเด้อ จ้าพี่น้อง เพราะว่าวันศุกร์เพชรจะบ่ได้ส่งของ วันศุกร์เพชรสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแจก ให้ป้า วันเกิดอ่า เรา จ้า
มามี
จ้า
อืม อืม
จ้า
ฮะ
อืม
ใจจิ
ของใส่มะเขือเทศจริง
อืม นั่นเดี๋ยว
อืม
มันเดี๋ยวอยู่ในถุงนั่นนะ
อ๋อนึกว่าจะอยู่ในถังนี่นะ
หมูยอเขาตู้เนาะ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแจกให้เพิ่นสิได้แล้ว
No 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 no
ได้แล้ว เลือกแจกวันศุกร์จั่งสิสุขสำบาย สุขกายสุขใจ สุขทั้งคนให้ สุขทั้งคนรับ สุขทั้งเจ้าของวันเกิด
สุกทั้งคนกิน
อืม คนแจกก็ สุขใจ คนเฮ็ดก็สุขใจ
Happy birthday
เราเกิดวันศุกร์เนาะ เอาง่ายๆก็คือเราอยากอุดหนุนเราแล้วเนาะ เราก็ให้เราเฮ็ด แจก อืมข้อยชอบ ข้อยไปอาบน้ำให้ลูกข้อยก่อน
โอ้ย ยังไม่คิด ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างพ่อล้างแล้ว
เอาล้างรถหน่อยลูกอะ ล้างรถหนูนะ หนูล้างรถหนูแล้วลูกนะ ล้างลูกล้าง ล้างรถเออล้าง ล้างออก
มันแขะมันมัน หมูยอแพ้ป่ะ อืม แพ้ เจ้าลืมใส่ผักกันเนี่ย
เนียน ข้าว
ลืมใส่หอมเปรย์ อืมขี้ไปเรื่อย ใส่ผักชีใบเลื่อย
อีลาจะขึ้นลูก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหัวหัว หัว เครื่องซักผ้ามันดังซื่อ เพิ่นมืนหน้าเพิ่น มืนแล้วเพิ่นเลยไปทุบเครื่องซักผ้า
ไปขึ้นแล้วลูกขึ้นแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปแม่พาไปเที่ยวไปไปลูกไป ไปลูกไป
ตกใจย้อนเสียงแม่ บ่แม่นเจ็บเด้ตกใจ แม่ฮ้อง
จ้าจ้า
อืมเนาะ เด็กน้อยส่วนมากสิ
โอ้
ลำพังบ่เก็บดอก
มาเอาลูกอ่ะ ไปลูกไปไป ไปเฮ็ดที่หลังนี่ไป
ลำพังสิตกใจ
ใจเสียงแม่
อืม
ไปลูกหนึ่งสองสาม ตกใจเสียงแม่นี่นะไม่ได้ตกใจยังดอก
มือเดียวคุบ เครื่องซักผ้ามันมันโป่งมันบ่ล่ะ ถึงนิดๆหน่อยๆมันก็เสียงดัง เฮ้ยแซ่บ แปลว่าลืมใส่ผัก อืมใส่เอาเกลือเลย ฝ้าวมันนี่เนี่ย ตัวหน่อยก็ค่าล่าง เปิดน้ำอิหยังอยู่ อืม
หนึ่งสองสาม เอ
เออ เจ้าซื้อมาเท่าไหร่แม่
เครื่องโลพอ
อืม คือตีมาเกินว่า อืมแหนได้พี่น้อง
เครื่องโลพอดีเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ โลนึงมันหลายเส้นเลย
อันนี้ ผักชีใบเลียเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักชีใบเลียหรือเอ่อหอมเปรย์ อืม ภาษาไทยเรียก ผักชีใบเลื่อยบ่แม่ ผักชีอีก อีกผักชีหนึ่งก็ บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อม ผักที่ไม่ใช่ ของตู่ แต่เป็นของป้อม หอมป้อม <laughs> มุกแปะ ยิ่งกินยิ่งมัน เอาแม่เอานอนอีกสิบ่ ฮะ อืม อืมตัวไหนแซ่บบ่ ใช่ว่าเปิดน้ำไว้ <laughs> ตัวไหนปิดน้ำก่อนพี่น้องไปก่อนครับผม แซ่บมาก